สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นกองเรเคลื่อนตัวออกห่างไต้หวันแล้ว แต่อิทธิพลรอบนอกยังส่งผลต่อพื้นที่ภูเขาในเขตภาคใต้ ถนนนานเหิงบางส่วนเกิดการทรุดตัว กว่าพันครัวเรือนบนภูเขาในเขตเกาสงยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ด้านรถไฟสายป่าไม้อาหลีซันก็หยุดให้บริการจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ด้วย ซึ่งไม่เพียงภาคใต้เท่านั้น เมื่อวานนี้ที่กรุงไทเปก็ปรากฏลมแรงระดับ 10 เทศบาลรับแจ้งเหตุภัยพิบัติกว่า 1,200 กรณี ที่เขตในหูมีผู้ขี่รถจักรยานยนต์ถูกเสาไฟล้มทับเสียชีวิต
เมื่อคืนวันพฤหัสบดีในซอยแห่งหนึ่งของเขตเน่ยหูในกรุงไทเป ลมแรงจนต้นไม้ใหญ่ล้มลง ทำให้เสาไฟฟ้าล้มตามไปด้วย โชคร้ายที่มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมา ถูกทับและเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
文德路22巷瑞湖公园旁有路树倒塌，波及了电线杆及一名路过的男性骑士。
ที่ถนนชีจั้ง ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งมีกระจกแผ่นใหญ่ริมถนนแตกจากแรงลม พนักงานต้องนำผ้าใบมาป้องกันลมและฝน ในชุมชนหมิงเซิงของไทเป หลังคาเหล็กของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งถูกลมพัดปลิวไปทับรถที่จอดอยู่ข้างทาง ส่วนรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ก็มีแผ่นหลังคาเหล็กหลุดลงไปพาดอยู่บริเวณราวกั้น สะพานเหล็กชั่วคราวพังลงในลำธาร เหลือเพียงคานเหล็ก และถนนเลียบลำธารก็ถูกกัดเซาะประมาณ 1 กิโลเมตร พายุไต้ฝุ่นทำให้พื้นถนนบางช่วงของถนนสายใต้ถูกกัดเซาะและพังทลาย ส่งผลให้หมู่บ้านฟู่ชิง ลาฟูหลาน เหมยซาน ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก นอกจากพื้นที่ภูเขาในเกาสง พื้นที่ภูเขาในจาอี้ก็มีฝนตกหนักและลมแรงในคืนก่อนเช่นกัน ทางหลวงอาหลีซานถูกปิดและกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งในวันนี้ ส่วนรถไฟป่าไม้อาหลีซานจะหยุดวิ่งถึงวันที่ 2
เมื่อวานนี้เวลา 18:40 น.ศูนย์กลางพายุไต้ฝุ่นกองเรได้พัดออกสู่ทะเลที่บริเวณเขตไม้เหลียวเมืองหยุนหลินนะคะ ส่งผลให้ช่วงกลางวันวันนี้ได้ประกาศยกเลิกเตือนภัยทางบกแล้ว แต่อิทธิพลของรัศมีรอบนอกพายุไต้ฝุ่นก็ยังส่งผลให้วันนี้และวันพรุ่งนี้ พื้นที่ภูเขายังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก ไต้ฝุ่นกองเรพัดผ่านไปแล้วบนถนนหนทางของกรุงไทเปเต็มไปด้วยความเสียหายไม่เพียงต้นไม้หักโค่นลงมาทับยานพาหนะที่จอดอยู่ข้างทาง แม้แต่ป้ายร้านค้าก็ถูกลมพัดเสียหายด้วย ความแรงลมทำให้อาคารบ้านเรือนสั่นไหว ผู้เชี่ยวชาญเผยว่าการไหลเวียนของพายุไต้ฝุ่นเมื่อพัดเข้าสู่พื้นที่แอ่งกระทะก็จะส่งผลให้ทวีความแรงขึ้น แม้ตอนนี้ไต้หวันจะหลุดออกจากรัศมีพายุไต้ฝุ่นแล้ว แต่ผลกระทบจากรอบนอกรัศมีพายุก็ส่งผลให้บางพื้นที่และบนภูเขายังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะเปลี่ยนเป็นอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ฮวาเหลียนไถตงซึ่งเป็นด้านรับลมจะยังคงมีฝนตก ส่วนพื้นที่อื่นๆมีอากาศแห้งสภาพภูมิอากาศจะค่อยๆดีขึ้น คุณผู้ชมคะผลกระทบจากไต้ฝุ่นกองเรทำให้เมื่อวานนี้ทั่วไต้หวันมีเที่ยวบินระหว่างประเทศและสองฝั่งช่องแคบถูกยกเลิกกว่า 300 เที่ยวบินผู้โดยสารกว่า 1,000 คนถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนเที่ยวบินที่ฮ่องกง 28 เที่ยวบินจากสนามบินเทาหยวนต้องเปลี่ยนไปลงจอดสนามบินใกล้เคียงแต่ก็มีเที่ยวบินนะคะที่เสี่ยงฝ่าพายุลมแรงลงจอดที่สนามบินเทาหยวนได้อย่างปลอดภัย
ช่วงเย็นวันที่ 31 ท่ามกลางลมแรงและฝนตกหนักเครื่องบินลำหนึ่งค่อยๆลดระดับลงสู่สนามบินเทาหยวนแต่เนื่องจากแรงลมเครื่องบินโคลงเคงจังหวะที่เกือบจะสัมผัสพื้นนั้นเครื่องบินก็ต้องยกตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อบินขึ้นใหม่ซึ่งเป็นเครื่องบินของสายการบิน Starlux ที่บินจากโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นกลับมายังไต้หวันซึ่งเกือบไม่สามารถลงจอดได้สำเร็จเนื่องจากลมแรง
第一次很可怕啊，就差点就是整个飞机不行啊。第一次还蛮惊险，第二次就还 OK。
对，没有。当然机上的其他的小朋友有人吐，然后有人在哭这样。
ผู้โดยสารระบุว่าตอนนั้นลมแรงมากเครื่องบินสั่นตลอดเวลาเสียงร้องไห้ของเด็กๆดังไปทั่วหลังจากลงจอดที่สนามบินเถาหยวนอย่างปลอดภัยทางสตาร์ลักก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้นทันทีนอกจากนี้พายุไต้ฝุ่นยังสร้างความเสียหายให้กับเส้นทางฝั่งตะวันออกของรถไฟไต้หวันผู้โดยสารที่มาถึงสถานีฮัวเหลียนในเช้าวันนี้พบว่าไม่มีรถให้บริการเนื่องจากเมื่อคืนเกิดแผ่นดินไหวทำให้รางรถไฟบิดเบี้ยวและอุปกรณ์ไฟฟ้าในบางส่วนได้รับความเสียหายจึงต้องหยุดการให้บริการชั่วคราวและระบายผู้โดยสารด้วยรถบัส
因为刚才抢修的过程当中，发现3名比较有困难，所以我们现在临时把接驳车的任务延长到预。
รถไฟสายเหนือยังหยุดชะงักเนื่องจากดินโคลนถล่มทันทีที่พายุเริ่มสงบเครื่องจักรหนักได้เข้าพื้นที่เพื่อซ่อมแซมคาดว่าเส้นทางจากสถานีซูอ่าวชินไปยังสถานีฮัวเหลียนจะยังไม่สามารถกลับมาให้บริการได้ภายในวันนี้
คุณผู้ชมคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงวันนี้ไต้หวันเจอพายุไต้ฝุ่นถึง 3 ลูกสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณท่าเรือก็ได้รับความเสียหายรุนแรงและมีรายงานเรือประมงล่มด้วยสมาคมสิทธิมนุษยชนไต้หวันระบุว่าหากแรงงานประมงต่างชาติถูกเจ้าของเรือสั่งให้อยู่บนเรือเพื่อดูแลเรือก็จะต้องพิจารณาถึงความปลอดภัยด้วย
ไต้ฝุ่นพัดตรงเข้าสู่ภาคใต้ของไต้หวัน ลมแรงพัดเป็นระลอก เรือประมงที่จอดหลบภัยในท่าเรือประมงตรงกั่งโคลงเคลงตามคลื่นทะเล บนผิวน้ำยังมีเศษซากเรือที่แตกหักจากการชนกัน ภาพเหล่านี้ถูกบันทึกด้วยโทรศัพท์มือถือในระยะใกล้โดยแรงงานประมงต่างชาติที่ถูกทิ้งให้อยู่บนเรือ
台风期间，渔船可能会有一些碰撞，或者如果绳索没有绑好，可能会造成船东财物的损伤。普遍来讲，渔工在台风期间，在船东的要求底下，还在船上顾船。
สมาคมสิทธิมนุษยชนไต้หวันระบุว่าหลังจากพายุไต้ฝุ่นกองเรยเพิ่งถล่มไต้หวันยังคงมีแรงงานประมงต่างชาติหลายคนถูกบังคับให้อยู่บนเรือซึ่งมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยทางรัฐบาลกลางควรดำเนินการเพื่อปกป้องชีวิตของแรงงานที่ถูกบังคับให้อยู่บนเรือ กรมประมงชี้แจงว่าปัจจุบันคำสั่งหลบพายุบนฝั่งและจำนวนผู้เฝ้าเรือนั้นจะพิจารณาโดยรัฐบาลท้องถิ่นตามความสามารถในการป้องกันของท่าเรือและขนาดของเรือ ถ้ารัฐบาลท้องถิ่นออกคำสั่งให้ขึ้นฝั่งหลบพายุ แต่เจ้าของเรือไม่สามารถจัดหาพื้นที่พักให้แรงงานประมงต่างชาติได้ ปัจจุบันมีสถานที่พักชั่วคราว 42 แห่งทั่วประเทศ หากเจ้าของเรือควรอพยพลูกเรือออกแต่ไม่ทำ รัฐบาลท้องถิ่นจะสามารถสั่งปรับตามกฎหมายป้องกันภัยพิบัติ
พายุไต้ฝุ่นสร้างความเสียหายไม่น้อยให้กับพื้นที่เมืองฮวาเหลียนนะคะ คู่สามีภรรยาชาวเช็กติดอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติทาโรโกะ โชคดีที่ช่วยออกมาได้สำเร็จ ด้านอุโมงค์ทางเดินบนซูฮวาก็พังถล่มลงมา กำแพงของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกสาขาอี้หลี่ก็ถูกลมพัดพังลงมา อีกทั้งที่ตำบลซิ่วหลินก็ปรากฏพายุหมุนด้วย สามีภรรยาชาวเช็กคู่นี้ได้เดินทางไปยังเมืองฮวาเหลียนเพื่อปีนเขาภายในอุทยานแห่งชาติทาโรโกะแต่เจอพายุไต้ฝุ่นกองทัพอากาศส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือออกมาได้ทั้งสองคนผลกระทบจากลมฝนของพายุไต้ฝุ่นทำให้อุโมงค์ทางเดินชูฮวาบนถนนไถเก้าหลายจุดมีดินถล่มลงมาและมีดินสไลด์บริเวณปากทางเข้าอุโมงค์มีดินหินถล่มลงมาปิดทับเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกกรุงไทเปสาขาอี้หลี่ก็มีกำแพงขนาด 60 เมตรพังลงมาด้านตำบลชิวหลินเมืองฮวาเหลียนเกิดพายุหมุนความแรงลมทำให้หลังคาบ้านจำนวนมากถูกพัดเปิดออกเสาไฟริมถนนจำนวนมากถูกลมพัดล้มระเนระนาดเสียหายหนัก พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ